สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
น้องเนยครับ พาไปดูอะไรโบราณโบราณมาแล้วนะครับตอนนี้พามาที่
เออ
TOOFAST TO SLEEP ครับ สถานที่ in trend ฮิตสุดๆเลยตอนนี้นะฮะและนี่คือพี่เอกชัยนะครับ
อืม น่ะ
ครับสวัสดี
อ๋อ
ผู้จัดการร้านครับ
จ้า
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
คืออยากรู้เลยถามพี่เขาเลยครับ พี่มาบ่อยแล้วไม่อยากรู้แล้วครับ
โอ้โห งั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยขอถามเกี่ยวกับคอนเซปต์ของร้าน
ครับ
ครับ
กันดีกว่าว่า TOOFAST TO SLEEP นี่มันมีความหมายยังไงคะ
Too Fast to Sleep นะครับเป็นเหมือนเป็นการเล่นคำของคำว่า
ค่ะ
too early to sleep
ครับ
นะครับคือแปลแบบงงๆเลย
อ๋อ
too fast too fast อ่า
จะรีบนอนไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เจอไม่ต้องนอนเถอะไม่ต้องนอน
มันเร็วไปไหมที่เราจะนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อ๋อ
ก็เลยคิดเป็นร้าน coffee shop ที่เปิดยี่สิบสี่
ค่ะ
ชั่วโมงขึ้นมา
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อ๋อเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับ
นะฮะ โอ้โหตอนนี้ก็ที่เรานั่งอยู่นะครับ
โอ้โห
เป็นโซนใหม่ล่าสุด
เป็น
อืม
เลย
โซนใหม่แล้ว Gen สองครับเป็น Too Fast Gen สองครับ
Gen สองนะ
แสดงว่ารู้จริง
Gen หนึ่ง เดี๋ยวมา
มา
มีกี่
บ่อย
บ่อยมาบ่อย
มีกี่โซนคะทั้งหมด
ตอนนี้ทั้งหมดห้าโซนครับเป็น Library เป็นโซนที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเป็นโซน
ครับ
อืม
ห้องสมุดนะครับ
ครับ
เป็น balcony
อ๋อ ค่ะ
balcony คือเป็นระเบียง outdoor นะครับ Secret Chamber เป็นเป็น Italian restaurant
ครับ
นะครับ Gen ทู
อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ Arale
โอ้โหอาราเล่นะ
อาราเล่นี่ความชอบส่วนตัวว่าอาราเล่
<laughs> เป็นเป็นแบบว่าให้เด็กลงมานิดนึงนะฮะครับ
เออ อ๋อไวเนยอะค่ะ
แต่ละโซนแต่ละโซนเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
แต่ละโซนครับ
เออใช่
ก็แตกต่างก็คือคือส่วนมากเครื่องดื่มหรืออาหารเนี่ยก็จะจะ
สไตล์การตกแต่ง
คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันแต่ว่ามีบางโซนที่เราไม่อนุญาตให้ทานอาหารเช่นโซน
อืม
library เพราะว่าโซนนั้นเป็นโซนทำงานโซนอ่านหนังสือโซนอะไรเงี้ยพอดีพวกกลิ่นอาหารนี่จะไปรบกวนถ้าอยากทานอาหารก็ไป restaurant เลยมาหรือมามาโซน Gen สองนี่จะทานข้าว
อืม
อืม
ได้ครับ
เรื่องของการตกแต่งแล้วครับ
เออ
ตกแต่งก็บรรยากาศคือ คอนเซ็ปต์ก็คือเป็น Dessert Library นะครับบรรยากาศทำให้เหมือนห้องสมุดว่ามานั่งทำงานนั่งอะไรแต่ว่าห้องสมุดปกติจะเงียบ
ครับ อืม ครับ
ห้ามกินนู่นกินนี่ต้องนั่งทำเดียวแต่เราแบบว่าเด็กไทยนะ
ค่ะ
อืม
กินไปก็อ่านไปกินนู่นกินนี่เมาส์เล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็คือไลฟ์
อ่าน
ครับ
สไตล์ของเราเป็นอย่างนี้
อืม
ก็เลยแบบ
ได้
ให้แบบทำบรรยากาศเหมือนห้องสมุดให้เขาจะมานั่ง relax นั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือตามสบายเลยครับ
อืมเต็มที่เลย
อย่างนี้ก็คือจะนั่งนานแค่ไหนก็ได้
ครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับนั่ง
ก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
โอ้โห
ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้นั่งเลยครับ
ใครจะนอนอยู่นี่ก็ได้นอนได้
มาทั้งวันเลยเดี๋ยว
ครับ
ไหมนอนได้ไหม
นอนคือคือคือง่วงแล้วปุ๊บหลับเราไม่ว่าแต่ว่าไม่ให้
ง่วงอ่านหนังสือง่วงหลับนะ
อ๋อ
นอนยาวแบบก็ดีมันพวก
ไม่ใช่นอนแบบเป็นบักปักหลักโอ้โห
ใช่
อ่าพูดถึงขนมดีกว่า
โอ้โหพูดถึงใช่
ครับผม
นะที่อยู่ตรงหน้าเลยครับ
นี่
ครับขนมตัวนี้คือของทุกอย่างที่ขายในร้านจะเป็น homemade หมดที่เราทำเองนะครับเรา
อื ม
ครับ
มีโรงเบเกอรี่ใหญ่เลยทำป้อน
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์เข้ามาขายทั้งร้านเลยตัวนี้เป็นบราวนี่ครับเป็นบราวนี่ช็อกโกแลตนะครับ
อืม
เป็นบราวนี่ที่เราสั่งค่อนข้างนุ่มนิดนึงนะฮะ
ครับ
ครับ
อร่อย
อืม
แล้วนี่
ตรงไหนครับอันนี้อร่อยตรงไหน
มันจะมีอัลมอนด์มีความหนึบของ
อ๋อนี่นี่
ของช็อกโกแลตบางที่จะแข็ง
เออเออ
มันแข็งบางที่ก็ต้องไปเวฟก่อนทาน
ครับ
อ่าใช่ใช่
เนี่ยเพราะ เวฟมากมันก็เละแต่นี่คือเรา
เออ
เออ
จะทานได้เลยเคปเค้กนะครับเคปเค้ก
อ่า
เครปเค้กนะครับ
เคปเค้กเราก็มีหลายหลายหลายรสนะฮะมีสตรอเบอรี่มีชาไทยมีช็อกโกแลตแล้วแต่เชฟเขาจะ
ค่ะ อืม
create ขึ้นมาแต่ตัวนี้ที่ขายดีที่สุดคือเป็นเคปเค้กสตรอเบอรี่ครับผมคือมันจะค่อนข้างนุ่ม
อ๋อ
แล้วก็เหมือนละลายในปากกินเข้าไปมันจะละลายไปเลย
อ่าละลายไปเลยไม่ต้องเคี้ยว
โอ้โหนี่มีดต้องคมมากนะครับตัดได้
อ้าวทำไมพี่โห
แหลมเปรี้ยวเลยนะฮะ อืม
ละลายไหมพี่
ละลายในปากนี่ดีกว่า
ตัว
นี่ก็
ช็อกโกแลต
นี้ดีกว่ามีตั้งหลายมีเยอะมาก
เป็นช็อกโกแลตนี่เราก็ทำเองนะครับก็มีมี
อันนี้ก็ทำเองเหรอ
ทำเองหมดทุกอย่างครับ
นี่จะไม่ให้เงินเสียไปข้างนอกเลยหรือไงทุกอย่างต้องทำเองหมด
<laughs> เราแบบครบวงจร
ทุกอย่างอ้าวมันเป็น
ของครบ
ครับ
homemade ไง
วงจรเออ
ครับ
ใช่
เครื่องดื่มก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของเราอย่างหนึ่งก็เป็นนมเปรี้ยวปีโป้
อ่า
นะครับก็คือแบบรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆมีอะไรเยลลี่นิดๆนึง
มีหนึบๆอืม
กระเจี๊ยบ root beer นะครับ กระเจี๊ยบ root beer เราก็คือเอาเนื้อกระเจี๊ยบที่เราแช่อิ่มไว้เนี่ยมาปั่นกับน้ำ root beer ได้ของความซ่าความเปรี้ยวสดชื่นกินแล้วแบบตื่นตื่นนิดนึง
อืม กินแล้วไม่หลับไม่นอนอ่านหนังสือต่อได้ยาว
อืม
กาแฟก็มีครับกาแฟ
กาแฟก็มี
อ๋อมี
มีครับ
กาแฟก็มี
กาแฟ
มีหมดครับมีกาแฟมี
บริการด้วย
ก็เรียกว่าครบเลยครบทุกอย่างเป็นเบเกอรี่ด้วยแล้ว
อาหารหมดครับ ครับ ครับ
เวลาเปิดปิดเราคงไม่ต้องพูดถึงนะเพราะ
ก็เป็น
ครับยี่สิบสี่
เพราะ
ไม่เปิด
ชั่วโมงครับ
ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ปิด
ครับ
ไม่มีเปิด
ไม่มีเปิดไม่มีปิดเปิดตลอด
ครับ
ก็ทุก
เวลา
เปิดทุกวันทุกวันไม่มีหยุดเทศกาลเลยไม่มีครับปีใหม่อะไรเปิดมาได้เลยครับ
วันด้วยใช่ไหมคะไม่มีวันหยุด
มีค่าเข้าไหมมีค่าเข้าไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่ม
คือมา
ี
สั่งน้ำผมขวดเดียวน้ำแก้วเดียวนั่งทั้งวันก็ไม่ว่าอะไร
มากันเยอะๆมาอ่านหนังสือเยอะๆนี่ได้ไหม
โอ้โห เออ
ครับได้เลย
มีห้องแบบ
มัน
ได้เลย
ว่าต้องการแบบว่าประชุมเลยมีห้องพิเศษนี่ไหม
มีห้องใช่
มีมีครับมีมาก็ถ้าแบบมาเป็นกลุ่มจริงแล้วแบบคิดว่ากลุ่มตัวเองเนี่ยต้องติวกันแล้วใช้ความคิดหรือการโต้เถียงกันแบบเสียงดังนิดนึงอาจจะ
ค่ะ
อืม
มีห้องส่วนตัวให้เนี่ยอาจะนิดนึง
โตวาทีอะไรอย่างงี้
อืม
เพราะว่าบางทีแชร์ความคิดกันเนี่ย
ค่ะ
มีทะเลาะกันมีห้องให้ต่อยกันไหม
มันก็ต้อง
โอ้ยไม่ใช่หืมนี่
ทะเลาะกันไม่มี
<laughs> อาจจะไปต่อยกันข้างนอก
เขาเป็นแบบให้อ่านหนังสือ
อ๋อต่อยข้างนอก เลยครับยอดจริง
จำนวนคนในห้องอะค่ะต้องเข้าอย่างน้อยกี่คนเออเยอะ
เออใหญ่เยอะสุดใหญ่สุดกี่คน
ก็ต่ำๆก็คือแปดถึงสิบก็คือ
อ่า
ถึงสิบ
ถ้ามาแปดคนคิดว่าตัวเองมาแปดคนเนี้ยเข้าก็เข้าได้เลย
อืม
โปรโมชั่นตอนนี้มีอะไรไหมครับสำหรับ
ใช่
โปรโมชั่นตอนนี้ก็มีเป็นเซตนะครับพวกเซต
นักศึกษา
อืม
คู่กับอาหารหรือก็เค้กเนี่ยเราจะลดราคาพิเศษนะครับสำหรับที่แบบ
อ่า
อ๋อ
ราคาประหยัดหน่อยเพราะว่าเราลูกค้าส่วนมากก็เป็นนักเรียนนะครับก็
เออใช่
อืม
ราคาแบบช่วงนี้เปิดเทอมด้วย
ครับ
มองไปรอบๆนี่นักเรียนทั้งนั้นเลยค่ะ
จะจะ นักเรียนครับ
ที่ที่เห็นเราก็จะมีขนมมีเครื่องดื่มมีกาแฟแล้วก็มีโซนของร้านอาหารเป็นอาหารประเภทไหนครับ
อ่าใช่ อืม
เป็นเป็นอาหารอิตาเลียนฮะเป็นเป็นพวกสเต็กเป็นพาสต้าเป็นซุปเป็นสลัดอะไรคือแบบเป็นสไตล์ยุโรปเลย
สายยุโรปเลย
แล้วร้านอาหารนี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ครับอาหารเราปิดประมาณเที่ยงคืนจะเปิดประมาณถ้าเป็น restaurant จริงเปิดหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับแต่ถ้า
อ๋อเที่ยงคืน
อ่า
เป็นกลางวันเนี่ยจะเป็นพวกอาหารจานเดียวอาหารจานด่วนอะไรพวกนี้คือบางคนอ่านไปไม่อยากจะ
อ๋อ อืม
ละสายตากินไปด้วยอ่านไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ
ก็สั่งได้
ืม
สั่งได้จ้ะครับ
แหมวันนี้นี่
เต็มอิ่ม
ได้ของกินอร่อยอร่อยแล้วจะตั้งให้มันอยู่เฉยๆก็กระไร
ใช่ ไม่ได้
ครับ
อยู่นะ
ต้องขอลงมือก่อนละ
รับประทานเลยดีกว่าครับแหม
เชิญเลยครับ
ขอชิมนี่หน่อย
เป็นไงครับน้องเนยวันนี้ร่วมคลิกไปเที่ยวไปกับพี่
โอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยค่ะตั้งแต่ไปพิพิธภัณฑ์นะคะก็ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และพอมาร้าน TOOFAST ได้สถานที่แห่งใหม่ในการนั่งอ่านหนังสือด้วยโอ้โหเรี่ยกได้ว่าคุ้มจริงๆค่ะครั้งนี้
อา ที่ว่าคุ้มนี่คุ้มเพราะว่าได้ความรู้หรือคุ้มเพราะว่าได้มาเที่ยวฟรีครับ
โอ้ยทั้งสองอย่างค่ะโอ้โหแม่พี่ก็อย่าไปพูดขนาดนั้นเราสนุกไปได้ความรู้ไงได้ความรู้แล้วก็ได้สถานที่ใหม่ๆที่แบบเฮ้ยไม่รู้จักตอนแรกไม่รู้เลยนะ
<laughs> อ่า
TOOFAST อ่ะ
อ่า
เฮ้ยอยู่สามย่านใจใจแบบใจกลางเมืองสยามเงี้ยเออ
อ่าปกติไม่ได้ใช้ชีวิตแถวนี้
ใช่ปกติอยู่บ้านนอกอะค่ะตรงทุ่งรังสิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไกลเหลือเกิน ถ้ามีโอกาสก็จะมาเที่ยวแถวนี้เนาะ
ใช่แล้ว
วันนี้ขอบคุณน้องเนยมากๆนะครับที่มาร่วมคลิกไปเที่ยวไปกับพี่นะครับคุณผู้ชมครับแล้วกลับมาพบกับรายการคลิกไปเที่ยวไปได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง
ค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ ค่ะ
Travel Channel TrueVisions แปดสิบเก้า กับ TrueVisions ห้าสิบ นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลการท่องเที่ยวดีดีๆนะครับจากกรมการท่องเที่ยวเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
สนับสนุนโดยกรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
Though the gray skies come, I know I can run into your arms. I know that you will come to save me from harm, from harm.